หนัง musical แฟนตาซี ที่ขยี้ประเด็นสังคมได้อย่างเจ็บแสบจริงๆ วันนี้ทีทอล์กขอเล่าให้ฟังนะครับ หลายคนคงจะดูมาแล้วครับกับเรื่อง Wonka ก็สร้างมาจากนิยายเรื่องชื่อของโรดาลเป็นภาค prequel ของ Charlie and the Chocolate Factory มีดาราหน้าหล่อทิโมธีชาลาเมตรับบทเป็น Wonka และก็ฮิวจ์แกรนต์รับบทเป็นคนแคระอุมปาลุมปา จากคำโปรยของหนังนะครับ Every good thing in this world started with dream สิ่งที่ดีๆในโลกนี้ล้วนแล้วแต่เริ่มจากความฝัน ส่วน bad things ก็เริ่มต้นด้วยคอร์รัปชันซึ่งมันจะทำให้ประเทศวิบัติเพราะคอร์รัปชันนี่แหละครับ แล้วคอร์รัปชันในหนังเรื่องนี้มันมาจากไหน มันก็มาจากความละโมบของนักธุรกิจที่อยากจะครองอำนาจ สร้างอาณาจักรแบบผูกขาดเป็น monopoly พยายามทำลายคู่แข่งด้วยการให้สินบนตำรวจ ใครที่มาเป็นคู่แข่งก็จับมันให้มันหายไปซะจนถึงกับฆ่าด้วยซ้ำไป แล้วก็ยังติดสินบนพระอีกด้วย ในสายตาของมิสเตอร์สลักเวิร์ธเจ้าพ่อโรงงานช็อกโกแลต ช็อกโกแลตคืออำนาจ ส่วนในมุมมองของวิลลี่ Wonka ช็อกโกแลตคือความฝันคือความรัก อย่างที่แม่พร่ำสอนบอกว่าช็อกโกแลตไม่ใช่เป็นเพียงแค่ช็อกโกแลตเป็นแท่งๆเป็นก้อนๆเป็นลูกกลมๆแต่มันคือความรักที่ต้องแบ่งปันให้กับคนอื่น ในหนังเรื่องนี้วิลลี่ Wonka คือตัวแทนของผู้ถูกกระทำใสๆซื่อๆแต่โดนเอารัดเอาเปรียบ เริ่มต้นจากการโดนมิสซิสสคราบิทที่นำแสดงโดยโอลิเวียโคลแมนเจ้าของห้องเช่าที่หลอกให้บิลลี่เซ็นสัญญายาวเป็นหางว่าวโดนเอารัดเอาเปรียบเพราะว่าบิลลี่ Wonka ของเราอ่านหนังสือไม่ออกก็เลยเผลอเซ็นเข้าไปทำให้กลายเป็นสัญญาทาสก็ว่าไปนะครับ คนที่มีความฝันใสซื่อแบบ Wonka ถูกเอารัดเอาเปรียบจนแทบจะเอาตัวไม่รอดเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมอย่างชัดเจนเห็นได้ไม่รู้กี่รายกี่ราย แต่ด้วยความตั้งใจความใฝ่ดี ก็ทำให้ชีวิตของ Wonka สำเร็จดั่งใจหวัง เพราะว่ามีผองเพื่อนร่วมอุดมการณ์ร่วมต่อสู้ด้วยกัน ขนาดศัตรูอุมปะลุมป้าก็ยังกลายมาเป็นมิตร จนเป็นผู้ร่วมคิดร่วมสร้างโรงงานช็อกโกแลตในท้ายเรื่องนะครับ แต่อย่างที่บอกไปล่ะครับ ในชีวิตจริง ในสังคมจริงๆ ในโลกแห่งความเป็นจริง ผู้ที่ถูกกระทำผู้ที่ถูกล่า ผู้ที่ถูกเป็นเหยื่อแบบ Wonka จะมีสักกี่คนที่จะเอาตัวรอดไปจนถึงฝั่งฝันของตัวเอง ไม่ท้อแท้ก็ต้องเสียชีวิตเจออำนาจมืด พึ่งพาเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ไม่ได้ เพราะว่าไปกินสินบนซะอ้วนพี แต่อย่างไรก็ตามนะครับ คนเราก็ต้องมีความฝัน แล้วก็ยึดมั่นในสิ่งดีงาม Good things ไม่ใช่ bad things do good do no harm โลกของเราสังคมของเรามันถึงจะได้เจริญ Wonka หนัง musical แฟนตาซีใสๆแต่มันสะท้อนมันตีแผ่สังคมได้เจ็บปวดจริงๆครับ ถึงแม้ว่าจะออกจากโรงอีกไม่นานคงจะมีให้ชมกันใน Streaming Video Service ต้องอยู่ที่ เอช บี โอ Go แน่นอน เพราะว่าเป็นหนังของค่าย Warner Brother และอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันด้วย ใครคอมเมนต์ได้เด็ดๆ ที่มันสะท้อนมาจากเรื่องนี้มันให้แง่คิดอะไรกับเราบ้าง มีบัตรหนังแจกให้ฟรีด้วย ช่วยคอมเมนต์กันได้เลยครับ